สวัสดีครับ พบกันแล้วครับ อู่23 Garage ข้างหลังเรา New Fortuner นะครับ เดี๋ยวพาไปดู มีทีเด็ดอย่างหนึ่งคือ เราจะรื้อออยเกียร์ของเก่าออกนะครับ แล้วก็ติดของใหม่ตัวนู้นเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูว่าของเก่าใส่ตัวไหนมาครับ New Fortuner นะครับ สเต็ปซิ่ง คันนี้นะครับจะมา ติดตั้งออยเกียร์ flushing น้ำมันเกียร์ลาเวนอลเต็มระบบนะครับ เปิดอ่างเปลี่ยนกรองเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ คือคันนี้ติดออยเกียร์มาแล้ว ครับติดออยเกียร์มาแล้ว แล้วทีนี้ อย่างที่ผมทำไปค่อนข้างที่จะเยอะ ออยเกียร์ขนาดเนี้ยมันระบายไม่พอนะครับ ออยเกียร์10ชั้น 10ชั้นตัวเล็กมาก คือเล็กจิ๋วเลยอะ แล้วพื้นที่การติดตั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะ อับลม ค่อนข้างที่จะอับลมเลยทีเดียวฟินเนี่ยพ้นมาแค่3ช่องเอง ครับ แล้วพื้นที่การติดตั้งดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้คือพัดลมหม้อน้ำ ตรงนี้คือหม้อน้ำ หน้าหม้อน้ำจะเป็นแผงคอยล์ร้อนแอร์แผงคอยล์ร้อนแอร์เสร็จจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ซึ่งใบหนามากเป็นของการเลตนะครับ พ้นจากอินเตอร์คูลเลอร์จะเป็นออยเกียร์นะครับ พื้นที่พัดลมการเดินทางเนี่ย คร่าวๆ35เซนติเมตรนะครับ35เซนติเมตรผมบอกเลยว่าพัดลมหน้าเครื่องอ่ะ ดูดถึงออยไม่ได้นะครับช่วยไม่ได้เลยนะครับ ช่วยไม่ได้แน่นอน แล้วออยตัวเล็กประสิทธิภาพการระบายความร้อนมันก็ต่ำอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะรู้ตัวอีกทีก็คือไฟโชว์ที่หน้าจอนะครับก็คือเกียร์เริ่มเข้า safe mode เกียร์ร้อนเกินไปนะครับต้องจอดรถ นะครับ การเลือกติดแผงออยนะครับถ้าเรา เลือกแบบไม่เข้าใจนะครับก็คือมันจะเสียเงินหลายรอบมาก สุดท้ายต้องรื้อออกแล้วไปใช้ของดีๆกันเลยนะครับใช้ของดีเนี่ยรอบเดียวยังไงมันก็จบอยู่แล้วนะครับระดับเซตแฮป ผู้ผลิต oilcooler ให้กับซุปเปอร์คาร์มากมายเช่น Ferrari Lamborghini Aston Martin นะครับแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลยที่เขาผลิตให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะรื้ออันนี้ออกแล้วก็ติดตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้เป็นท่อถักนะครับ ท่อถัก ผมบอกไว้เลยท่อถักเนี่ย มันต้องเข้ากับข้อ fitting นะครับแต่ในถ้าเรามารัด clamp แบบเนี้ย นะครับท่อถักเรามารัด clamp อย่างเงี้ย สุดท้ายรั่วครับตามภาพที่ผมขึ้นไว้ให้ดูเลยนะ พวกนี้ล้วนเป็นท่อที่รั่วจากการใช้งานในระบบ oilcooler ที่ใช้ได้ไม่นานด้วยนะครับเพราะว่าท่อเนี่ยมันหดตัว แล้วมันก็แข็งตัวนะครับแต่เข็มขัดเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะซึมออกเรื่อยๆนะครับอย่างเคสเนี้ย เสียบท่อเข้าไม่สุดด้วยนะครับ เสียบเข้าไม่สุดด้วยแล้ว clamp รัด นะครับ ก็ต้องรื้อออกครับเพราะว่าถ้าขับไปไกลๆแล้วรั่วเนี่ยงานงอกแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ ทำการฟอกเกียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เปิดอ่าง มาเปลี่ยนกรองเกียร์ ครับล้างอ่างเกียร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น กรองเกียร์แท้ Toyota นะครับตัวนี้เบิกเลยครับ ตัวนี้จะเป็นประเก็นอ่างครับประเก็นอ่าง แล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองเปลี่ยน O-ring ใหม่นะครับ ก็ทำแบบนี้บอกเลยว่าระบบสะอาดมากนะครับเกือบ 100% เลยนะครับผมแล้วบวกการ flushing และฟอกเกียร์ด้วยนะครับ ครับก็เป็นการบำรุงรักษาเกียร์แบบเต็มระบบเลยนะครับ ก็รถเราก็ดูแลดีหน่อยครับส่วนนี้ ครับส่วนตัวนี้จะเป็นอ่างเกียร์ของ Fortuner นะครับ อันนี้เราก็ได้ล้างทำความสะอาดอ่างแม่เหล็กเรียบร้อยนะครับ ล้างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะประกอบอ่างเกียร์เข้าไปครับแล้วก็แลกเปลี่ยนน้ำมันทั้งระบบครับ โอเค